วันนี้เราจะมาดูหัวฉีด รถ Nissan ND6 ของบริษัทชิปโก้แอดฟาลนะครับ หยดเป็นน้ำสาเหตุของการกินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบว่า หัวฉีดเดิมที่มากับหัวฉีดใหม่ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วเหตุผลที่มันกินน้ำมันเพราะอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำมันของเดิมก่อน ไหลเป็นน้ำนะฮะ เดี๋ยวให้สังเกตน้ำหนักที่ผมกดนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดน้ำหนักที่เท่ากันแล้วดูสเปรย์นะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นน้ำนะฮะ